เรามาค้นพบคำตอบของชีวิตเพื่อความสุขและความสำเร็จไปกับสาวน้อยท่องโลกพอดแคสต์เพื่อส่งมอบแง่คิดดีๆในการสร้างความสุขและความสำเร็จในชีวิตค่ะ สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังที่รักทุกท่าน คุณกำลังอยู่กับพอดแคสต์สาวน้อยท่องโลกนะคะ ที่เราจะมาร่วมกันค้นพบคำตอบของชีวิตเพื่อความสุขความสำเร็จ แล้วก็ค้นพบตัวตนของเราที่แท้จริงทั้งโลกภายในแล้วก็ภายนอกของเรากันค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ดิฉันได้นำหนังสือเรื่อง Stress Free นะคะ เครียดอยู่ได้นะคะ ซึ่งเป็นเทคนิคการปรับความคิดเพื่อการใช้ชีวิตกับความเครียดอย่างสมดุลค่ะ ซึ่งผู้เขียนนะคะคือคุณชิออนคาบาสวะค่ะ ซึ่งดิฉันเองก็ชอบงานเขียนของ ท่านคนหนึ่งเลยนะคะ เป็นผู้เขียนที่ดิฉันชอบมากๆนะคะ เขาเป็นจิตแพทย์ค่ะ คุณชิออนคาบาสวะเนี่ยนะคะ ก็เป็นนักเขียนเกิดในปี หนึ่งเก้าหกห้า ค่ะ จบการศึกษาจากคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยซัปโปโรในปีพศในปีคศหนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง ค่ะ แล้วก็ไปศึกษาต่อที่มหาวิทยาลัยอิลลินอยส์ค่ะ เมืองชิคาโกในปี สองพันสี่ ค่ะ เป็นเวลา สาม ปี แล้วก็ได้ตั้งศูนย์วิจัยจิตวิทยาคาบาสวะขึ้นหลังจากกลับมาจากกลับมาที่ประเทศญี่ปุ่นค่ะ ด้วยวิสัยทัศน์ที่ต้องการป้องกันอาการป่วยทางจิต แล้วก็การ ฆ่าตัวตายผ่านการเผยแพร่ข้อมูลค่ะ ซึ่งคาบาสวะเนี่ยได้ให้ความรู้แล้วก็ให้ข้อมูลทางด้านจิตเวชศาสตร์ จิตวิทยา แล้วก็ประสาทวิทยาศาสตร์ที่เข้าใจง่าย แก่ผู้ติดตามเขามากกว่า สี่แสน คนค่ะ ถือเป็นจิตแพทย์ผู้สร้างเอาพุตมากที่สุดในญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็ผู้เขียนคือคุณคาบาสวะนี่ค่ะ มีผลงานการเขียนมาแล้วกว่า สามสิบ เล่มค่ะ นอกจากซีรีส์ที่ขายดีที่มียอดขายมากกว่า เจ็ดแสน เล่มอย่าง The Power of Output ซึ่งดิฉันเดี๋ยวจะนำมา เอ่อ เอ่อสรุปให้คุณผู้ฟังเนี่ยนะคะ คือศิลปะของการปล่อยของเนี่ย เป็นหนังสือที่ดีมากๆนะคะ แล้วก็ The Power of Input ศิลปะของการเลือกรับรู้นะคะ แล้วก็ยังมีเทคนิคอ่านให้ไม่ลืมนะคะ ที่จิตแพทย์อยากบอกคุณนะคะ ซึ่งก็มียอดขายที่ สูงทั้งนั้นนะคะ แล้วก็จริงๆแล้วคุณชิออนเนี่ยค่ะ คาบาสวะเนี่ยก็ยังมี YouTube ที่มีผู้ติดตาม กว่า สี่แสน คนนะคะ แล้วก็เอ่อหนัง หนังสือที่เขาเขียนแต่ละเล่มเนี่ยค่ะ ก็จะมีข้อมูลนะคะ ที่ซึ่งดิฉันชอบค่ะ ลักษณะที่เขาเอามาเนี่ยจะมีหนังสืออ้างอิงที่น่าเชื่อถือนะคะ แล้วก็มีเว็บไซต์ที่อ้างอิงน่าเชื่อถือ คือเขาค้นข้อมูลมาเป็นอย่างดีอะค่ะ ซึ่งดิฉันก็จะมาสรุปให้คุณผู้ฟังนะคะ ในวันนี้นะคะ ที่เราจะสามารถที่จะ stress free นะคะ คือเครียดอยู่ได้ เขาบอกว่านะคะ ในคำนำผู้เขียนน่ะ การทำให้ความเครียดหมดไปจนไม่เหลือเลยเนี่ย ถามว่าเป็นเรื่องดีหรือไม่ดี ให้ตอบว่าใช่หรือไม่ใช่นะคะ หลายคนคงจะตอบว่าใช่ค่ะ แต่คำตอบที่ถูกต้องคือไม่ใช่ค่ะ จริงๆแล้วนะ ผู้เขียนเขาบอกว่านะคะ เราไม่จำเป็นต้องทำให้ความเครียดหายไปทั้งหมดนะคะ คนทั่วไปอาจจะมองว่าการทำให้ความเครียดหมดไปเนี่ยเป็นเรื่องที่ดี แต่การจะทำให้ความเครียดหมดเกลี้ยงเลยจริงๆน่ะเป็นเรื่องที่ยากมากค่ะ ยกตัวอย่างเช่นในเรื่องการทำงาน สมมุติว่าเราต้องต่อรองทางธุรกิจหรือทำ Presentation งานสำคัญเนี่ย เราย่อมรู้สึกกดดันนะคะ แล้วก็ตื่นเต้นมากจนเกิดความเครียดค่ะ แต่ความเครียดนี้ค่ะจะเป็นตัวผลักดันให้เราค้นหาข้อมูลนะคะ เตรียมการแล้วก็ฝึกฝนซ้ำหลายๆครั้ง ผลก็คือเรามีทักษะที่ดีขึ้นแล้วก็ได้พัฒนาตัวเองค่ะ ความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลก็ทำให้เกิดความเครียดได้เช่นกันค่ะ หากเราพยายามแก้ไขปัญหา เราจะรู้จักวิธีทำให้ความสัมพันธ์นั้นดีขึ้น เช่น ปรับเปลี่ยนนิสัยวิธีการพูดจาหรือพฤติกรรมค่ะ คิดถึงความรู้สึกของอีกฝ่ายให้มากขึ้น จะส่งผลให้เราพัฒนาความเป็นมนุษย์ในตัวเองนะคะ ความเครียดที่เกิดจากงานหรือเรื่องส่วนตัวเช่นนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นความเครียดที่ดีค่ะ เป็นสิ่งกระตุ้นที่จำเป็นต่อมนุษย์ค่ะ ความเครียดที่พอเหมาะเนี่ยจะทำให้สมองทำงานมากขึ้นนะคะ แล้วก็เสริมสร้างให้เกิดสมาธิแล้วก็ความจำที่ดีนะคะ แต่ว่าความเครียดที่รุนแรงเป็นระยะเวลานานเนี่ยนอกจากไม่ใช่เป็นเรื่องที่ดียังอันตรายค่ะ ดังนั้นนะคะ การสะสมความเครียดมากเกินไปจะเป็นการทำลายสุขภาพค่ะ และส่งผลให้เกิดอาการป่วยทางจิต เช่นอาการซึมเศร้า สิ่งสำคัญที่เราต้องยึดมั่นมีอยู่สองข้อก็คือ หนึ่ง เข้านอนในสภาพที่ไร้ความเครียดค่ะ แล้วก็สองค่ะ ไม่ยกความเครียดหรือความเหนื่อยล้าข้ามไปในวันรุ่งขึ้นค่ะ ดังนั้นนะคะ มนุษย์ stress free ในหนังสือเล่มนี้เขาก็หมายถึงคนที่จัดการกับความเครียดในลักษณะนี้ได้ดี แล้วก็ไม่มีความเครียดสะสมค่ะ แต่จริงๆแล้วไม่ได้หมายถึงการทำให้ความเครียดที่มีในแต่ละวันน่ะหมดไปเลย ไม่ใช่เลยนะคะ แล้วก็สำหรับคนที่อดกลั้นกับคนที่ปล่อยวางเนี่ยไม่เหมือนกันนะคะ คนที่เอ่ออดกลั้นเนี่ยอาจจะอดทนมากๆนะ มันก็จะทำให้เกิดความเครียดได้ค่ะ แต่สำหรับคนที่ปล่อยวางเนี่ยนะคะ มันจะสามารถรับรู้และปล่อยผ่านได้นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยค่ะ คำว่าหมดกำลังใจเนี่ยหมายถึงการที่เราอดทนอดกลั้นจนจิตใจหมดกำลังนั่นเอง ดังนั้นนะคะ เราไม่ควรอดทนอดกลั้นขนาดนั้น แต่หากเรารู้จักปล่อยวางกับความเครียดโดยการรับรู้แล้วก็ปล่อยให้ผ่านไปอ่ะ อาการหมดกำลังใจมันก็จะไม่เกิดขึ้นนะคะ เหมือนเราอย่างเช่นแทนที่เราจะต่อต้านความเครียดที่เปรียบเหมือนกระทิงนะคะ เอ่อ ที่พุ่งเข้ามาใส่เนี่ย จริงๆแล้วอ่ะคนที่มีความสามารถในการฟื้นตัวได้ดีเนี่ย เขาจะปล่อยผ่านไปค่ะ กระทิงมันก็ไม่ชนเรา ดังนั้นนะคะ จริงๆแล้วนะคะ โดยประสบการณ์ของผู้เขียนเขาบอกว่าคนที่ระเบียบจัดแล้วก็เอาจริงเอาจังเนี่ย มักจะเป็นคนที่ซึมเศร้าได้ง่าย ดังนั้นนะคะ การขจัดความเครียดที่ไม่ดีให้หมดไปเนี่ย ถือเป็นสิ่งสำคัญที่จะช่วยให้เรากลายเป็นมนุษย์ stress free ได้ค่ะ เพียงแค่เราเปลี่ยนวิธีคิดวิธีรับรู้เพียงเล็กน้อยเราก็จะสามารถปล่อยวางความเครียดได้ค่ะ ในหนังสือเล่มนี้นะคะ เขาจะอธิบายข้อเท็จจริงทางวิทยาศาสตร์ แล้วก็ to do ที่สามารถทำได้ทันทีค่ะ ที่จะช่วยให้เราเนี่ยลดความทุกข์ได้มากถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็วิธีการปรับสภาพร่างกายแล้วก็จิตใจนะคะ ซึ่งเราจะหลีกเลี่ยงความเครียดแล้วก็อย่าไปใส่ใจกับความเครียดเนี่ย ในหนังสือเล่มนี้เขาก็มีการแนะนำให้เราทำค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วนี่ค่ะ เราจะต้องเปลี่ยนนะคะ ความคิดของเราในวันนี้เกี่ยวกับความเครียดค่ะ แล้วก็ ในแต่ละบทในหนังสือนะคะ เขาจะมีออกมาด้วยกันทั้งหมด ห้า บทค่ะ ซึ่งบทที่หนึ่งนะคะ เขาจะพูดถึงในการเปลี่ยนตัวเองค่ะ ไม่ใช่คนอื่น ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลที่มีวิธีในการเลิกเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นนะคะ วิธีป้องกันตัวเองไม่ให้ไหลไปตามความคิดของคนอื่น แล้วก็วิธีจัดการกับความรู้สึกในการไม่เชื่อใจใครนะคะ แล้วก็ดูว่าคนไหนเชื่อใจได้ คนไหนเชื่อใจไม่ได้เนี่ย มีวิธีการดูให้ออกนะคะ แล้วก็มีวิธีการคบหาคนที่เราเกลียดด้วยนะคะ แล้วก็จัดการความคิดที่ว่าไม่อยากถูกเกลียดให้ได้ค่ะ แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยมันมีวิธีการรับมือนะคะ คนที่คิดร้ายกับเรา แล้วก็ อืม ทำอย่างไรเราถึงจะเปลี่ยนตัวเอง ซึ่งไม่ต้องไปเปลี่ยนคนอื่น อันนี้คือบทที่หนึ่งในหนังสือเล่มนี้นะคะ ซึ่งดีมากๆค่ะ แล้วก็บทที่สองนะคะ เขาก็จะพูดถึงในเรื่องของพวกพ้องกับครอบครัวนะคะ คือพลัง จริงๆแล้วนะคะ เขาบอกว่าการหาเพื่อนใหม่เมื่อเราโตเป็นผู้ใหญ่แล้วเนี่ย มันมีวิธีการนะคะ ที่เราจะหาเพื่อนใหม่ได้ แล้วก็วิธีการคลายความเหนื่อยล้าจากการใช้โซเชียลมีเดียในปัจจุบันนะคะ แล้วนอกจากนี้นะคะ เขาบอกถึงวิธีการสังเกตให้รู้ว่าอีกฝ่ายเนี่ยชอบเราหรือเปล่านะคะ โดยเฉพาะการหันหน้าเข้าคุยปัญหาระหว่างพ่อแม่ลูกนะคะ แล้วก็วิธีการทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างสามีภรรยาเนี่ยดีขึ้นนะคะ รวมทั้งการดูแลผู้สูงวัยก็จะอยู่ในเรื่องของพวกพ้องกับครอบครัวในบทที่สองนะคะ ส่วนบทที่สามนะคะ ผู้เขียนเขาจะพูดถึงงานในฝันนะคะ การปลดแอกนะคะ จากงานที่ถูกบังคับให้ทำในเรื่องของการทำงานนะคะ แล้วก็วิธีการก้าวข้ามปัญหาไม่สนุกกับงานนะคะ แล้วก็การจัดการเมื่อมีความรู้สึกว่าไม่ว่าอย่างไรเราก็จะอยากลาออกเนี่ย โดยเฉพาะ เอ่อ ถ้าหากเรายังไม่พบงานในฝันของตัวเองนะคะ แล้วนอกจากนี้นะคะ อืม เขายังได้พูดถึงการลดความกังวลในเรื่องของการเงินในเรื่องของการทำงานด้วย อันนี้คือบทที่สามที่ผู้เขียนเขามีวิธีการที่จะมาบอกเราค่ะ แล้วก็บทที่สี่นะคะ เขาบอกว่าวิธีการสร้างร่างกายที่ไม่เหนื่อยก็คือในเรื่องของสุขภาพกายนั่นเองนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของการนอนที่ผู้เขียนให้ความสำคัญค่ะ แล้วก็วิธีการเพิ่มคุณภาพในเรื่องของการนอนนะคะ รวมทั้งการออกกำลังกายนะคะ อาหารนะคะ วิธีการผอมอย่างมีสุขภาพดีค่ะ แล้วก็ การบริโภคของฟุ่มเฟือยอย่างถูกวิธี อันนี้คือเรื่องของสุขภาพทางกายค่ะ สุดท้ายนะคะ เอ่อ ที่ผู้เขียนเขาพูดถึงก็คือบทที่ห้าค่ะ ในเรื่องของสุขภาพทางจิตค่ะ การปรับสภาพจิตใจแล้วก็อัปเดตตัวเองให้เป็นคนใหม่ค่ะ ซึ่งเขาบอกถึงวิธีการเปลี่ยนแปลงตัวเองว่าจะทำอย่างไรนะคะ การแก้นิสัยต่างๆที่ไม่ดีเช่นตื่นเต้นง่าย การควบคุมความโกรธหรือลืมเรื่องแย่ๆเนี่ยจะทำอย่างไรนะคะ รวมทั้งจะทำอย่างไรนะคะ เอ่อ สำหรับการป้องกันโรคสมองเสื่อมนะคะ แล้วก็รับมือกับความรู้สึกที่อยากจะตายค่ะนะคะ ซึ่งอันนี้ค่ะ คุณผู้ฟังก็สามารถไปหาหนังสือเล่มนี้มาอ่านนะคะ แต่ดิฉันเนี่ยค่ะอยากจะฝากในเรื่องของบทส่งท้ายในหนังสือเล่มนี้ค่ะ ที่เขา พูดถึงว่าจากนี้ไปเนี่ยเราจะใช้ชีวิตอย่างไรดีนะคะ ซึ่ง เอ่อ จริงๆแล้วนะคะ การใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายเนี่ยเป็นวิธีพื้นฐานนะคะ ซึ่งอยู่ในความเป็นจริงค่ะ แล้วก็ผู้เขียนเขาได้สรุป เจ็ด ประเด็นนะคะ ในการใช้ชีวิตค่ะ ประเด็นแรกก็คือให้พูดคำว่าแบบนั้นแหละดีแล้วให้ติดปากค่ะ ซึ่งเป็นคำพูดที่ยืนยันกับตัวเองได้ดีที่สุดค่ะ แบบนั้นน่ะดีแล้วนะคะ คุณผู้ฟังข้อแรกนะคะ ข้อที่สอง ประเด็นที่สองนะคะ ที่จะช่วยให้เราใช้ชีวิตนะคะ ได้อย่างเรียบง่ายมีความสุขก็คือใช้ชีวิตโดยโฟกัสที่ปัจจุบันค่ะ ซึ่งอันนี้ดิฉันเองก็อยากบอกว่าการลงมือทำนะคะ ควรทำวันนี้ในการลงมือทำแค่นี้ก็พอค่ะ แล้วก็จงค้นหา to do จากหนังสือเล่มนี้ค่ะ แล้วก็เขาบอกว่าจริงๆแล้วก็ให้ลงมือทำเถอะค่ะ แล้วก็อยู่กับปัจจุบันให้ได้ อันนี้คือประเด็นที่สอง ประเด็นที่สามก็คือใช้ชีวิตของตัวเองอย่างที่เรากำหนดค่ะ ซึ่งเขาได้ยกจิตวิทยาของแอดเลอร์ที่กล่าวไว้ว่าการใช้ชีวิตตามคนอื่นนั้นเป็นการใช้ชีวิตที่แย่ที่สุดค่ะ การพึ่งพาคนอื่นในเวลาที่ต้องตัดสินใจเรื่องสำคัญ เช่นเรื่องที่อยากทำ เส้นทางชีวิตที่เราอยากจะเดินเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องง่าย แต่เราอาจจะเสียใจภายหลังนะคะ เพราะว่ามันไม่ใช่สิ่งที่ตรงกับใจจริงของเราค่ะ เราควรใช้ชีวิตของตัวเองนะคะ ซึ่งต้องตัดสินใจด้วยตัวเราเองค่ะ ว่าเราต้องการอะไร แล้วก็สิ่งจริงๆนะคะ เขาบอกว่า อุปกรณ์ที่เราต้อง ต้องมีอยู่เสมอก็คือสมุดจดแล้วก็สมุดพกค่ะ อืม แล้วก็ต้องฝึกทำ เอาต์พุต ค่ะ แล้วก็สื่อความคิดแล้วก็ความรู้สึกของตัวเองเนี่ยออกมาให้เป็นถ้อยคำให้เป็นกิจวัตรค่ะ แล้วก็ฝึกฝนพลังแห่ง เอาต์พุต ก็จะช่วยให้ชีวิตของเราเป็นตัวเราเองค่ะ อันนี้คือข้อที่สามนะคะ แล้วข้อที่สี่ค่ะก็คือใช้ชีวิตโดยให้ความสำคัญกับตัวเองค่ะ ไม่มีอะไรเป็นการให้ความสำคัญผิดไปกว่าการตั้งหน้าตั้งตาทำงานอย่างหนักโดยเสียสละตัวเอง เสียสละเวลาที่อยู่กับครอบครัวอีกแล้วค่ะ ดังนั้นนะคะ อืม ส่วนใหญ่แล้วค่ะ ดิฉันอยากจะบอกว่าควรให้ความสำคัญกับตัวเองค่ะ หมายถึงการให้ความสำคัญกับครอบครัวของตัวเอง เอ่อ เราควรนอนวันละ เจ็ด ชั่วโมงขึ้นไป ออกกำลังกายสัปดาห์ละ หนึ่งร้อยห้าสิบ นาที เดินเล่นตอนเช้า ตามคำแนะนำในหนังสือเล่มนี้คือเป็น พฤติกรรมที่เรียบง่ายค่ะ เป็นกฎการใช้ชีวิตที่มีความสุข ดังนั้นนะคะ คุณผู้ฟังคะ ดิฉันเองเนี่ยก็ค้นพบว่าจริงๆอ่ะเราควรให้ความสำคัญกับตัวเอง ซึ่งที่ผ่านมานะคะ เราให้ความสำคัญกับคนอื่น กับสามี กับภรรยา กับลูก กับ สิ่งต่างๆนอกตัวเรา ดังนั้นน่ะ ลองเริ่มต้นให้ความสำคัญกับตัวเอง เราก็จะพบว่าเรามีความสุขมากขึ้นค่ะ ประเด็นที่ห้าค่ะ ก็เป็นฝ่ายเปิดใจแล้วก็ปรึกษาผู้อื่นค่ะ หมายความว่าการใช้ชีวิตของตัวเองอย่างที่เรากำหนดนะคะ เป็นไปไม่ได้ว่า เอ่อ เราจะต้องต่อต้านผู้อื่น เพิกเฉยหรือใช้ชีวิตอย่างโดดเดี่ยวนะคะ มันหมายถึงว่าควรจะทำตามลำดับ หมายถึงนะคะ เอ่อ ฟังความคิดเห็นของคนอื่น แล้วก็ตัดสินใจด้วยตัวเองในขั้นสุดท้ายค่ะ ปรึกษาคนอื่น ฟังความคิดเห็นของบุคคลที่สาม ก็จะช่วยทำให้การตัดสินใจของเรานั้นถูกต้องได้ดียิ่งขึ้นนะคะ หลายคนนะคะ อาจจะมีพวกประเภทปรึกษาใครไม่ได้นะคะ มันก็จะทำให้ความสัมพันธ์แบบนี้มันเป็นความเครียดนะคะ วิธีเดียวก็คือเราควรที่จะเปิดใจนะคะ แล้วก็ปรึกษาผู้อื่นด้วยค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยค่ะ การบางครั้งอะค่ะ เราอาจจะมีเพื่อนที่เราไว้ใจได้สักคนหนึ่งอะค่ะ ที่เป็นที่ปรึกษาของเรานะคะ ซึ่งตัวดิฉันเองนะคะ ก็อยากบอกว่าเวลาเรามีปัญหาหนักๆ ดิฉันก็จะมีเพื่อนนะคะ หลายๆคนที่ให้คำแนะนำดิฉันได้เลย แล้วก็การพูดนะคะ บางทีอะค่ะ เราพูดเพื่อ เพื่อคลายบางสิ่งบางอย่างของเรา แต่บางครั้งอะ เราไม่ได้ต้องการวิธีการค่ะ เราอาจจะพูดเพื่อ เปิดใจตัวเอง แล้วก็เอ่อบางครั้งเราได้รับวิธีการมาก็ใช่ค่ะ แต่สุดท้ายเราก็ต้องตัดสินใจค่ะนะคะ อันนี้คือข้อห้าค่ะ ข้อที่หกค่ะ คิดขณะลงมือทำเสมอ หมายความว่าเราหาคือดูที่เราจะทำแล้วเนี่ย เราก็คิดขณะลงมือทำค่ะ ขอให้ลองทำดูก่อนค่ะ เพราะว่าบางทีอะพฤติกรรมเล็กๆน้อยๆอะค่ะ อย่างเช่นเราลองเริ่มต้นจากเรื่องเล็กๆอะค่ะ เอ่อ ทั้งงานในฝันของเรา ทั้งความหมายของการมีชีวิตอยู่นะคะ ก็คือสิ่งที่เราจะเข้าใจในภายหลังเมื่อเราได้มองย้อนกลับไปค่ะ ดังนั้นพฤติกรรมเล็กๆน้อยๆเนี่ยค่ะ ขอให้เราเริ่มต้นที่จะลงมือทำก่อนนะคะ อันนี้ก็คือประเด็นที่หกและประเด็นสุดท้ายนะคะ เขาบอกว่าสำคัญมากๆค่ะ ก็คือจบหนึ่งวันอย่างมองโลกในแง่ดีในทุกๆวันค่ะ งานเนี่ยอาจจะยุ่งอยู่ อยู่มากๆในทุกๆวันค่ะ หากเราเปลี่ยนมุมมองค่ะ เราก็สามารถมองให้มันมีความสุขได้เหมือนกันค่ะ อย่างแรกเลยก็คือเราไม่ได้ป่วยค่ะ ตอนนี้เรายังทำงานมีรายได้นะ เมื่อกลับถึงบ้านก็มีคนทำงานบ้านให้ ซึ่งตัวดิฉันเองไม่มีคนทำงานบ้าน แต่ดิฉันชอบทำงานบ้านค่ะ ดิฉันมีความรู้สึกว่าดิฉันได้ผ่อนคลายกับงานบ้านของตัวเองและการ การทำจัดบ้านให้เรียบร้อยน่าอยู่เนี่ยค่ะ มันเป็นความสุขอย่างหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ คุณผู้ คุณผู้ฟังคะ เอ่อ เมื่อเรา จบหนึ่งวันแล้วอ่ะ ไม่ว่าใครก็ตามนะคะในหนึ่งวันย่อมมีทั้งเรื่องสนุกเรื่องดีๆแล้วก็เรื่องที่ทุกข์ใจเรื่องที่ทรมานใจ ปัญหาก็คือเราจะโฟกัสที่จุดไหนค่ะต่อให้เราประสบความสำเร็จมีเงินทองมากมายแต่หากเราสนใจแต่เรื่องในแง่ลบนะคะเราก็ไม่มีทางมีความสุขไปได้ค่ะคนที่ใส่ใจมองเรื่องสนุกเรื่องดีๆค่ะเมื่อหมดหนึ่งวันก็จะใช้ชีวิตอย่างสนุกสนานค่ะมีชีวิตที่มีความสุขได้ค่ะขอให้เราจบหนึ่งวันอย่างมองโลกในแง่ดีด้วยการเขียนบันทึกประจำวันของเราค่ะเรื่องดีๆสามบรรทัดค่ะผู้เขียนเขาแนะนำนะคะ ในหนังสือเล่มนี้ค่ะเขาให้เขียนบันทึกค่ะเรื่องดีๆในแต่ละวันสามบรรทัดค่ะเพียงแค่นี้ไม่ว่าใครก็มีความสุขได้ค่ะดังนั้นนะคะขอให้เราใช้ชีวิตของเรานะคะอย่างเรียกว่าอย่างมีความสุขจากนี้ไปค่ะด้วยประเด็นเจ็ดหลักนี้นะคะพูดว่าแบบนั้นแหละดีแล้วนะคะแล้วก็โฟกัสอยู่กับปัจจุบันแล้วก็ใช้ชีวิตของตัวเองอย่างที่เรากำหนดค่ะให้ชีวิตใช้ชีวิตโดยให้ความสำคัญกับตัวเองค่ะแล้วก็เป็นฝ่ายเปิดใจแล้วก็ปรึกษาผู้อื่นคิดขณะลงมือทำลงมือทำก่อนนะคะแล้วก็คิดนะคะแล้วก็จบหนึ่งวันอย่างมองโลกในแง่ดีในทุกๆวันค่ะอันนี้คือหนังสือ Stress Free ค่ะเครียดอยู่ได้ของคุณชิบอชิออนคาบาสวะค่ะซึ่งดิฉันชอบมากๆนะคะแล้วก็ในหนังสือเล่มนี้ค่ะก็มีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยดิฉันอยากให้คุณผู้ฟังนะคะลองไปหาซื้อมาอ่านดิฉันเชื่อว่ายังมีขายอยู่ค่ะซึ่งนะคะก็ ขอบอกว่านะคะพวกเราส่วนใหญ่แล้วเราก็จะมีสิ่งเหล่านี้อยู่ในตัวกันทุกคนนะคะแต่ว่าจะทำยังไงให้เราอยู่ได้อย่างมีความสุขนั่นเองค่ะก็ขอบคุณนะคะสำหรับ การได้รับโอกาสในการทำพอดแคสต์ในวันนี้ค่ะถ้าข้อมูลนะคะที่เรานำมาฝาก คุณผู้ฟังเนี่ยดีแล้วก็มีประโยชน์นะคะฝากคุณผู้ฟังเนี่ยช่วยกดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะขอบคุณมากๆสวัสดีค่ะพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ